เรามองว่าเราเป็นผู้สร้าง infrastructure แล้วกัน เราไม่ได้เป็น operator แต่เราเป็นผู้สร้างอยู่เบื้องหลัง เราสร้างเสร็จเราเห็นเทรนด์ว่าธุรกิจที่จะเกิดขึ้น หลังจากมี infrastructure แล้วเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น โตขึ้นก็ถามว่าทำไมต้องเป็นวิศวะไม่เป็นหมอ ไม่เป็นนายแบงค์ไม่เป็นทนายไม่เป็นมีอาชีพตั้งหลายอาชีพครับพ่อบอกว่าอยากให้เป็นวิศวะหรือรับราชการ เพราะว่าอาชีพหมอเนี่ยไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลย อยู่กับเลือดอยู่กับความเครียดคราวนี้พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็เลยต้องไปเรียนอยู่ที่เมืองนอกก็ไปอยู่กลางป่าเลยนะครับก็ไปอยู่โรงเรียนชื่อ The Kiski School แล้วตอนไปเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เก่ง เพื่อนของเราเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวคือมี Dictionary กลายเป็นมันโดนสภาพแวดล้อมบังคับให้เราต้องเรียนหนังสือ ก็เรียนพอตั้งใจเรียนเรียนมาเรื่อยจนกระทั่งสามารถเข้าไปเรียนวิศวะได้ ก็ไปทำงานที่บริษัทแรกเลยเนี่ยก็คือบริษัท Motorola Headquarter เขาอยู่ที่ชิคาโกเกี่ยวกับ Radio Frequency พอเข้าไปเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าจบ MBA มาพอเข้ามาทำงานเนี่ยผมคิดว่าความรู้ยังไม่เท่ากับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ เราตัดสินใจไปเรียนต่อโทด้านวิศวะอีก ย้ายไปอยู่ที่ DC ไปอยู่ที่ DC เนี่ยก็ไปทำงานให้กับบริษัทที่เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทชื่อ Sprint Sprint เป็น Operator คือเป็นงานเหมือนเดิมเลย เป็นงานเกี่ยวกับพวก RF นะครับก็คือเป็น Radio Frequency ซึ่งสมัยเมื่อเกือบ 20 ปีมาเนี้ยงานประเภทนี้บูมมาก เพราะมันอยู่ในช่วงของเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนจาก 2G 3G มันเปลี่ยนไปเร็วมาก แต่ความโชคดีของผมที่อยู่ที่นู่นเนี่ยนะครับก็คืออเมริกาเนี่ยมันคือเป็นระบบ CDMA ฟากประเทศไทยเนี่ยเราอิงตามของยุโรปจะเป็น GSM ผมอยู่อเมริกาเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตก็กลับนะครับ แต่ตอนกลับเนี่ยก็วางแผนที่จะมาทำงานหางานทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาทำงานให้กับบริษัทที่เป็นคนผลิตอุปกรณ์ให้กับของ Cisco ชื่อ Celestica นะครับก็มาเป็น Chief Engineer ทำเดียวกับด้าน RF นั้นชีวิตผมก็คือ RF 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 มาตลอด คราวนี้พอตัดสินใจว่าเราจะเปิดบริษัทก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านธุรกิจเลย Family ผมเป็นหมอนะครับเป็นวิศวกรหมดนะครับความรู้ที่เรามีนะครับและเป็นความเชี่ยวชาญของเราคือเทคนิคอย่างเดียว ผมตัดสินใจไปทำงานบริษัทของไทยนะครับก็คือบริษัท Loxley นะครับอยู่ Loxley ก็อีกประมาณสักผมว่าน่าจะประมาณเกือบปีหรือปีหนึ่งนะครับเป้าหมายตอนนั้นเนี่ยที่ไปเพื่ออยากจะเรียนรู้การทำงานกับบริษัทไทย ตอนนี้เราทำงานให้กับ Cisco เนี่ย Cisco เขามีคำพูดว่าเขาต้องการทำทุกอย่างให้เป็น turnkey หมดเลย ก็สามารถรองรับลูกค้าให้ได้คือต้นจนจบทุกอย่างให้เป็น turnkey solution ตอนนั้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขามีชื่อนี้จดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราทำเกี่ยวกับงานด้าน RF นะครับก็คือในสายของ Telecommunication โดยเป็น Turnkey Communication Service ชื่อย่อคือ TKC ลักษณะงานที่เราทำเนี่ยมันเริ่มจาก telecom แล้วผมก็ต่อยอดมาเป็นอีกสายงาน Datacom ต่อมาเป็น Public Safety ขยายต้นน้ำปลายน้ำนะครับให้มี Service ให้มันหลากหลายให้ครอบคลุมตามที่ลูกค้าต้องการ สายงานที่ 4 ของเราเนี่ยคือสายงานเรียกว่า MA แล้วก็ Service หลังจากที่เรา implement ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องมีบริการหลังขายนะครับจะเป็น Monitor ระบบนะครับดู SLA นะครับมีการซ่อมบำรุงให้เป็นไปตามเงื่อนไขต่างๆ ความเชี่ยวชาญในอดีตเนี่ยที่เราเคยมี 4 สายงานนะครับเป็นไซโล นะครับในไซโลเนี้ยเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือเรียกว่าเป็นเมกะเทรนด์ละกันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นไซโลนะผมว่าเพราะถนนมันถูกสร้างหมดแล้วเมกะเทรนด์ที่ TKC เล็งเห็นและต้องการจะเป็นผู้นำนะครับใน 1 ปี 2 ปี 3 ปีข้างหน้าคืออะไรเมกะเทรนด์ที่ 1 คือในสายงานเกี่ยวกับด้าน Smart Solution เราโฟกัสที่จะเป็น Smart ในแง่ของ Agriculture หรือ Smart Farm Solution ด้านนี้ Smart ที่ 2 ของเราคือ Smart ที่เป็น Smart Hospital หรือ Telehealth Smart ที่ 3 คือ Smart Education หรือ Teleeducation Smart ที่ 4 คือ Smart Factory นะ Smart ที่ 5 คือ Smart Logistics และ Smart สุดท้ายของเราคือ Smart Home ธุรกิจที่ 2 ที่เราทำอะไร เราทำเกี่ยวกับ Cyber Security จะโฟกัสเฉพาะ 3 Cyber เท่านั้น Cyber แรกคือเกี่ยวกับด้าน Data Cyber Security อันที่ 2 คือ Threat Cyber Security และอันที่3ครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นความสำคัญที่สุดนะครับณเวลานี้คือทำเกี่ยวกับ Training ด้าน Cyber Security อันที่ 3 ที่เราทำในอนาคตคือ Cloud เราได้มีโอกาสในการที่จะทำ Cloud ให้กับโรงพยาบาลศิริราช เป็น Cloud เป็น Hybrid Cloud ที่มีทั้ง Blockchain อะไรอยู่ในตัวเลย อยู่ในช่วงการ implement แล้วโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบนะครับที่ศิริราชเนี่ยเขาเปิดตัวให้เป็น Smart Hospital ธุรกิจที่ 4 ที่ TKC ให้ความสนใจคืออะไร คือเรียกว่า Unmanned Ground Vehicle มันคือรถที่เป็นรถไร้คนขับ หรือเรียกว่า Semi ไร้คนขับ เราเองเนี่ยได้จับมือกับโอเปอเรเตอร์นะครับในการที่จะทำโปรเจกต์รถไร้คนขับ ธุรกิจต่อมาที่เรามองนะครับที่เราให้ความสนใจคือโดรน อันแรกเลยคือโลจิสติก อันที่ 2 คือ โดรนเพื่อการเกษตร อันที่ 3 คือเราจะสอนการใช้โดรนเพื่อความมั่นคง ความมั่นคงคืออะไร ผมยกตัวอย่างเคสตำรวจเนี่ยสามารถที่จะบังคับโดรนได้ในอาคาร ไปสอดแนมได้ไปดูได้ว่าผู้ร้ายนั้นหลบอยู่ตรงไหน โดยเป็นระบบ manual นะครับ ก่อนที่ผมจะทำอะไรเนี่ยผมคิดก่อนว่าถ้าผมเป็นเขาเนี่ย ผมจะรู้สึกยังไง เพราะในชีวิตผมเนี่ยผมก็เป็นลูกน้องคนมาตั้งแต่ผมจบ ผมต้องบอกเด็กทุกคนที่จบเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยละร้อยเลยเนี่ยทุกคนมีไฟหมดแต่มันขึ้นอยู่หัวหน้าเนี่ยจะเติมเชื้อเพลิงให้ไฟเนี่ย มันลุกอยู่หรือจะทำให้ไฟมันดับ ก็คือผมว่าใจเขาใจเรา เนื่องด้วยเราเติบโตกันมา TKC เนี่ยต้องบอกเป็นรุ่นแรกๆ แล้วก็มีน้องๆผมที่เป็นคนปลุกปั้นกันมา มันก็อยู่กันมาอย่างเป็นครอบครัวอย่างนี้ เราให้โอกาสให้ความยุติธรรม และที่สำคัญคือเราให้โอกาสเขาสามารถบริหารการงานแล้วตัดสินใจได้เนี่ย ผมว่าอันนี้จะเป็น ตัวที่ทำให้ เขาสร้างผลงานดีๆให้กับทางบริษัทและที่สำคัญคือกับลูกค้าเรา